อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงของรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่านับเวลากันแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับที่จะสิ้นสุดเดือนรอมฎอน ถามใจตัวเราเองถามตัวเราเองนะครับว่าเอ๊ะการถือศีลอดที่ผ่านมาเนี่ย อัลลอฮ์จะรับการถือศีลอดของเราไหมเนาะเราจะประเมินตัวเราเองยังไงวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับและผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับยังเป็นท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลาม
ครับอาจารย์ครับเราถือศีลอดมาเราได้บอกกล่าวกับพี่น้องที่ชมรายการนะครับในหลายๆมิตินะฮะ ทีนี้พอมาอย่างนี้แล้วถึงช่วงนี้ อาจารย์ครับมันมีอะไรที่จะเป็นสิ่งบ่งบอกการประเมินตัวเองไหมครับว่า เราถือศีลอดมาเนี่ยอัลลอฮ์ทรงรับหรือเราถือศีลอดมา จะเป็นยังไงจะได้ผลไหมอะไรยังไงอาจารย์มีวิธีการยังไงหรือเปล่านบีบอกไว้ไหม
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสสลามุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันวะลาครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
การที่เราถือศีลอดเนี่ย
ครับ
ประเด็นแรกเลยเนี่ย
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงตรัสบอกพวกเราก็คือเพื่อให้เกิดความยำเกรง
ครับ เพื่อให้เกิดความยำเกรงอ่า
ครับยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน
อ่า อืม ตัดตระกูลหัวใจเลยอืม
ใช่ครับโอ้ผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย การถือศีลอดนั้นถูกกำหนดให้พวกสู่เจ้าดังที่ถูกกำหนดให้กับบรรพชนก่อนหน้าสู่เจ้ามาแล้วก็เพื่อตัตตะกูลละอัลละกุมตัตตะกูลก็หวังว่าเพื่อที่จะให้พวกสู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
จริงๆครับ
อืม
ผมถามว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่มาใช้ให้เราอดอาหาร
เออ
ไม่ให้ดื่มน้ำผมถามว่าเราจะทำกันไหม
เออไม่ต้อง
เพียงบางครั้งอาจจะทำต่อหน้าแต่พอลับหลังแล้วเราก็ไปแอบ
เออ เออใช่ ใช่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 ไม่มีผลอะไร
อ่าใช่ไหมฮะแต่ว่านี่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการทดสอบความความมั่นคง
ครับ ครับ
การที่เรามีอีหม่าน
อืม ครับ
นะครับซึ่ง ในกุรอานได้บอกกับพวกเราว่าให้กินให้ดื่มจนกระทั่งพระอาทิตย์
เออ
นะฮะพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
ในกุรอานห้ามไว้แค่นั้น
ครับ
แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเราอีกนะครับ
อื ม
ว่าการถือศีลอดนั้น เป็นการงด
ครับ
การกินการดื่มและอารมณ์ทางเพศนะฮะแต่ว่าการกินการการการที่เราจะงดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ
ในการถือศีลอดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าผล ที่ภาค
ครับ
ภาคผลที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาล
อืม ครับผม
เราอดปาก
ครับฮะฮะ
นะฮะเราอดเ,
อืมอืม
เรื่องของอารมณ์
ครับ
เราต้องอดตา
อืม
ให้ตาเราบวชด้วย
ครับครับครับฮะฮะ
ให้หูเราบวชด้วย
อืม
ให้ปากเราบวชด้วย
ครับ
ให้มือให้เท้าเราบวชให้หมดหมายถึง
อืม อืม
ร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ยให้เขาบวชไปให้หมดเลย
อ่า ต้องอยู่ในศีลด้วย
ใช่ครับ
อืมอาจารย์กำลังจะบอกว่าตาต้องไม่ไปดูอะไรที่มันซอกแซกเป็นนิ่งไม่ดี
ใช่เลยครับ
หูไม่ไปฟังเขานินทาอะไรอาจารย์กำลังจะบอกอย่างนั้นใช่ไหมเออ
ครับ ใช่ครับ นะฮะ การอด ทุกสิ่งทุกอย่างของอวัยวะในร่างกายเราเนี่ย
ครับ อืม
จะทำให้ภาคผลของการถือศีลอดของเรามัน
อื มครับสมบูรณ์
มัน สมบูรณ์แบบ
อืม
ดังนั้นเราจะประเมินตัวเราเองได้เราไม่ต้องไปถามใครเลย
เออ ไม่ต้องถามใครเลยใช่ไหมอืม
นะฮะ ในขณะที่เราถือศีลอดอยู่นบีบอกว่ารุบบซอเอ็ม บางคนที่ถือศีลอดเนี่ยเขาจะไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากความหิวกระหาย
ครับ อ่าฮะ โอ้ เขาถือศีลอดเหมือนกันแต่ถือศีลอดแบบอดอาหาร
ก็แสดง ใช่อดอาหารอย่างเดียว
ปากเขาอาจจะยังนินทาอยู่
ปากเขาไม่อด ใช่
ใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์พูด
ใช่ครับ ใช่ครับ
หูเขาอาจจะไปฟังเรื่องซุบซิบอะไรใครด่ากัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นี่ฮะ
เออครับผมครับครับ
นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละสิ่งเหล่านี้
อืม น่ากลัวนะตรงเนี้ย
ถูกต้องฮะ
โอ้
ซึ่งซึ่งเราเราลองลองมันนั่งพิจารณาดูว่า
ครับ
อัลลอฮ์ให้เราถือศีลอดเนี่ย
ครับ
ให้อดสิ่งที่ฮาลาล
<laughs> ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะถือศีลอดก่อนที่เราจะบวชกันเนี่ยเราก็กินเราก็ดื่มกันตามธรรมดา
ครับฮาลาลฮาลาลหมดครับ แม้แต่ภรรยาเราเองก็เหมือนกันใช่
พอมาถึง ใช่ พอมาถึงเดือนรอมฎอนปั๊บให้งดในช่วงกลางวัน
อืม
เมื่อของฮาลาลยังถูกให้งด
อ่า
และของฮารอมจะอยู่แล้วครับ
ใช่โอ้โหมันเป็น double เลย double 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 เลยอาจารย์
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการถือศีลอดเนี่ย
เออ
จะทำให้เรายกระดับตัวเราเองให้การถือศีลอดของเราสมบูรณ์แบบนั้นจะต้องประกอบไปด้วยการถือศีลอดของอวัยวะในร่างกายของเราทั้งหมด
ครับ อืม อืมครับ
ไม่ใช่เฉพาะงดกิน
อืมอืมอืมครับ
งดดื่ม มือก็จะต้องไม่ไม่ไปทำในสิ่งที่ต้องห้ามเท้าจะต้องไม่เดินไป
อ่าครับ ครับ
ไปหาสิ่งที่ต้องห้าม
ครับ อ่าฮะครับ
ตาไม่ดูในสิ่งที่ต้องห้ามปากก็ไม่พูดในเรื่อง
อืมอืม อืม
เอ่อที่มันไร้สาระ
ครับครับ
นั่นนะฮะอย่างนี้แหละมันจะเป็นตัวแสดงให้เรารู้ว่าเรานั้นน่ะ
อืม ครับ
การถือศีลอดของเราอัลลอฮ์จะตอบแทนจะจะตอบรับเราไหม
เป็นยังไงอ่า ครับ
เราไม่ต้องไปถามโต๊ะครูที่ไหนเลย
เออฮะ
เราสามารถรู้ด้วยตัวของเราเอง
ประเมินด้วยตัวเองเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นณวันนี้ท่านถือศีลอดมาวันนี้เอ๊ะท่านยังมีความรู้สึกว่าอยากจะฟังเรื่องชาวบ้านจังเลยเขาด่ากัน <laughs> หรืออยากจะไปพูดอยากจะไปด่าคนนู้นคนนี้ทำไม บางทีสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวสะท้อน
ใช่
ใช่ไหมสะท้อนถึงพฤติกรรมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้เราพูดคุยนะฮะเพื่อเป็นการตอกย้ำนะแล้วก็เตือนตัวผมเตือนตัวของเราทุกคนนะครับว่าเอ๊ะที่ผ่านมารอมฎอนนะฮะที่เราถือศีลอดกันมาอัลลอฮ์จะรับหรือไม่ลองดูสิครับว่าทุกส่วนอวัยวะของเราได้ถือศีลอดกับเราด้วยหรือเปล่าวันนี้ในช่วงรอมฎอนการีมนะครับเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงและท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์